ยินดีต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน สู่โรงเรียนบ่อสี่เหลี่ยมวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาลำปางเขตหนึ่ง โรงเรียนบ่อสี่เหลี่ยมวิทยา ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า ตั้งอยู่หมู่ที่ หก ตำบลปงเตา อำเภองาว จังหวัดลำปาง เป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดเล็กและยังเป็นโรงเรียนคุณภาพสแตนด์อโลน มีนักเรียนจำนวน หกสิบเก้า คน เปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาล สอง จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ภายใต้ปรัชญาของโรงเรียนที่ว่า ปฏิรูประบบงาน วิชาการเป็นเลิศ เชิดชูคุณธรรม น้อมนำประชาธิปไตย ใส่ใจรักษาสิ่งแวดล้อม อัตลักษณ์ของโรงเรียน มีน้ำใจ ใฝ่กตัญญู อยู่อย่างพอเพียง อักษรย่อของโรงเรียน บสว บริหารงานโดย นายจงรักบุญยืน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ่อสี่เหลี่ยมวิทยา และมีการแบ่งฝ่ายบริหารงานออกเป็น สี่ กลุ่มงาน ได้แก่ กลุ่มงานบริหารงานวิชาการ กลุ่มงานบริหารงานงบประมาณ กลุ่มงานบริหารงานบุคคล และกลุ่มงานบริหารงานทั่วไป โรงเรียนบ่อสี่เหลี่ยมวิทยา ได้ตอบสนองนโยบายการศึกษา เรียนดีมีความสุขของกระทรวงศึกษาธิการ ในระดับชั้นอนุบาล มีการจัดโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย และมีการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบ Active Learning ในแต่ละกลุ่มสาระ อีกทั้งยังมีการเสริมสร้างทักษะวิชาชีพในด้านของอาชีพ การทำไม้กวาดและไม้ถูพื้นใช้เอง ฝึกให้นักเรียนได้ทำงานอย่างเป็นรูปธรรม นอกจากนี้ โรงเรียนบ่อสี่เหลี่ยมวิทยายังมีกิจกรรมที่หลากหลาย อาทิเช่น กิจกรรมเศรษฐกิจพอเพียง ปลูกผักสวนครัวไว้รับประทานเอง กิจกรรมกีฬา เปิดโอกาสให้กับนักเรียนที่สนใจในกีฬาแต่ละชนิด ได้แสดงศักยภาพของตนเอง และพัฒนากิจกรรมกีฬาอย่างต่อเนื่อง กิจกรรมสานตาข่ายใส่ไข่แดง เพื่อสืบสานวัฒนธรรมประเพณี ปีใหม่ไข่แดงของชาติพันธุ์อิ้วเมี่ยน จากการบริหารงานและดำเนินกิจกรรมต่างๆ ทำให้โรงเรียนบ่อสี่เหลี่ยมวิทยามีผลงานและได้รับรางวัลดังนี้ ได้รับรางวัลการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ เจ็ดสิบสอง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดังนี้ รางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทอง การวาดภาพระบายสี ประเภทนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ได้รับรางวัลการแข่งขันจักรยานขาไถ เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ระดับอำเภองาว ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแข่งขันวอลเลย์บอล ระดับประถมศึกษา ในการแข่งขันกีฬานักเรียนเกม ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ โรงเรียนอนุบาลงาว พานุนิยม ในก้าวต่อไป โรงเรียนบ่อสี่เหลี่ยมวิทยาจะพัฒนาคุณภาพการศึกษา และผู้เรียนให้เทียบเคียงกับมาตรฐานสากล และปฏิบัติงานด้วยระบบคุณภาพแบบมีส่วนร่วม ก่อให้เกิดคุณค่าและคุณประโยชน์แก่การพัฒนาการศึกษาของชาติสืบไป ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ